สวัสดีครับ ตั้งแต่คลิปนี้นะครับไปพ่อพงษ์จะ เปิดตัวสวนครัวของพ่อให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พอดีว่าช่วงนี้มันก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ พืชผักหรือว่าต้นไม้ต่างๆที่สวนพ่อพงษ์ก็ เริ่มเป็นสีเขียวงอกงาม ดีมากๆแล้วครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมกันว่าในสวนของพ่อพงษ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตามริมรั้วตามข้างบ้านพ่อพงษ์เนี่ยครับ ก็คือ จริงๆแล้วนะครับ การทำสวนนะครับ มันมีปัญหานะครับมันไม่ใช่แค่มีแค่ความสวยงามนะครับก็คืออย่างที่พ่อพงษ์ปลูกเนี่ยครับ ก่อนที่จะได้มา เป็นสวนแบบนี้นะครับพ่อพงษ์ก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราเจอนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่ความสวยงามนะครับก็คือแค่อยากให้ทุกคนได้ดูว่า กว่าที่พ่อพงษ์จะปลูกมาได้ขนาดนี้เนี่ยพ่อพงษ์ใช้ เวลานานแค่ไหนแล้วก็มีความอดทนแค่ไหนนะครับ คือหลายๆคนที่ดูตาม YouTube นะครับก็คิดว่าการทำเกษตรมันสวยงามนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่สวยงามเสมอไปนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็มีนะครับสิ่งที่ ทำแล้วมันมีปัญหาทำยากๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของพ่อพงษ์เองเนี่ยนะครับพ่อพงษ์ก็ ทำนี่คือพ่อพงษ์ทำกินในครัวเรือนนะครับจุดประสงค์ในการทำของพ่อพงษ์คือใช้บริโภคในครัวเรือนนะครับไม่เน้น การทำรายได้เข้าสู่ครอบครัวนะครับก็เพราะว่าพ่อพงษ์ทำเรื่อยๆนะครับคือต้นไม้ทุกต้นในบริเวณบ้านพ่อพงษ์เนี่ย พ่อพงษ์จะปลูกเองทั้งหมดทุกต้นเลยนะครับไม่มีการจ้างครับ เดี๋ยว ตั้งแต่นี้ไปพ่อพงษ์ก็จะทำเป็นตอนเป็นตอนนะครับเพราะว่าในสวนของพ่อพงษ์เนี่ย ก็ จะมี2แปลงนะครับพ่อพงษ์จะพาชมแปลงนี้เป็นแปลงแรกก่อนนะครับคือแปลงนี้นี่จะมีพื้นที่ทั้งหมด1ไร่เศษๆนะครับ ก็คืออยู่บริเวณบ้านครับอีกแปลงหนึ่งจะมีเนื้อที่5ไร่นะครับก็จะพาดูแปลงที่1เนี่ยก่อนนะครับพ่อพงษ์ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆในแต่ละวันนะครับพาชมรอบบ้านเนี่ยนะครับ เป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ คราวนี้พ่อพงษ์ก็จะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับของสวนครัวของพ่อนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพ่อพงษ์ก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะครับทำงานที่กรุงเทพแล้วก็มาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ปี 2545 นะครับตอนนี้ก็ตกมา 18 ปีแล้วครับ ทีนี้พอมาตั้งแต่มี ครอบครัวมาเนี่ยนะครับพ่อพงก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่ทำกับข้าวในบ้าน ทุกวันนะครับ ก็เลย เริ่มปลูกผักสวนครัวครับ เพราะว่าที่บ้านพ่อพงษ์อะครับมันไกลตลาดนะครับเวลาทำกับข้าวทีเนี่ย หาซื้อ อุปกรณ์ในการทำเนี่ยครับวัตถุดิบในการทำเนี่ยยากมากนะครับพ่อพงษ์ก็เลยเริ่มปลูกผักสวนครัวนะครับโดย แรกๆก็เน้นไปที่ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ อันไหนที่เราเคยซื้อประจำซื้อบ่อยๆอะครับที่ใช้ในครัวเรือนเราเนี่ยครับ เราก็หามาปลูกไว้ครับ จากการที่เราเป็นคนที่ต้องทำกับข้าวในบ้านนะครับคราวนี้พอมีสวนนะครับพ่อพงษ์ก็เลยตั้งชื่อสวนพ่อพงษ์ว่าสวนครัวของพ่อนะครับเพราะว่าพ่อพงษ์ก็มีลูกเล็กๆอยู่ครับตอนนั้นครับ ส่วนการปลูกผักนะครับแต่ก่อนพ่อพงษ์ก็จะมีเวลาว่างแค่ช่วงเช้าแค่นั้นนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็นเนี่ยพ่อพงษ์จะค่อนข้างจะยุ่งนะครับไม่มีเวลาปลูกพ่อพงษ์ก็ใช้เวลาตอนเช้าในการปลูกครับ ผักทุกอย่างที่พ่อพงษ์ปลูกนะครับพ่อพงษ์ก็จะปลูกเป็นแบบ อินทรีย์ 100% ครับคือพ่อพงษ์ไม่เคยซื้อปุ๋ยเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้นหรือว่ายาฆ่าหญ้าอะไร มาใส่เลยนะครับ พ่อพงษ์ก็จะปลูกทีละน้อยนะครับไม่ปลูกทีละเยอะปลูกวันละต้น2ต้นนะครับแล้วมันก็เยอะเองนะครับการซื้อต้นพันธุ์อะไรต่างๆพวกนี้พ่อพงษ์ก็จะไม่ซื้อมาเยอะนะครับอย่างมะนาวหรือว่าไม้ยืนต้นอะไรต่างๆเนี่ยพ่อพงษ์ก็ซื้อมาอย่างละ ต้น2ต้นแค่นั้นแล้วพ่อพงษ์ก็จะมาขยายพันธุ์เองครับ ในการทำสวนของพ่อพงษ์นะครับพ่อพงษ์จะไม่ใช้เงินเป็นตัวตั้งในการลงมือทำสวนแล้วก็ไม่ใช้เงินเป็นเป้าหมายสำหรับการทำสวนครับ ก็คือจะใช้แรงกายและแรงทรัพย์ของเราเท่าที่มีนะครับในการลงมือทำ ส่วน เป้าหมายในการทำของพ่อพงษ์ก็คือมีกินในครัวเรือนก็พอแล้วครับ ผมเห็นชาวบ้านบางคนนะครับ เวลาจะปลูกอะไรทีหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องมีคำถามเสมอนะครับว่ามีหน่วยงานไหนมาสนับสนุนไหมมีเงินช่วยเหลือไหมอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ปลูกแล้วจะเอาไปขายที่ไหน นี่แหละครับก็คือปัญหาที่เขาตั้งไว้ครับ แต่สำหรับพ่อพงษ์แล้วนะครับพ่อพงษ์จะ พึ่งพาตัวเองนะครับเป็นหลักจะไม่คอยการสนับสนุนจากใครหรือว่าจาก หน่วยงานไหนนะครับ ส่วนการขายนี่เรามองมาที่ตัวเรานะครับให้มองว่าเราไปตลาดเนี่ยเราซื้ออะไรบ้างเรากลับนั่นแหละครับมาซื้อที่จากตัวเราเลยโดยที่เรามาปลูกอยู่ปลูกกินนะครับคราวนี้ถ้ามันเยอะนะครับเราก็แบ่งปันให้ญาติพี่น้องเรากินนะครับแล้วก็เพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมมายามเราก็จะได้มีของฝากเขานะครับแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านที่อยู่ ข้างๆบ้านกันเนี่ยครับได้กินนะครับพ่อพงเองที่ทำมาเนี่ยพ่อพงก็ได้มิตรภาพดีๆจากข้างๆบ้านเนี่ยเยอะนะครับก็คือเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันกินครับ พึ่งพากันครับ การแบ่งปันนี่ก็เป็นการที่เรายิ่งให้ยิ่งได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นมิตรภาพที่ ดีๆต่อกันไป ยาวนานและยั่งยืนครับส่วนการขายนะครับพอเราขายแล้วเราให้ของไปแล้วก็ เราก็ได้เงินมานะครับ แค่นี้เราก็จบกันครับมิตรภาพที่ดีๆต่อกันเนี่ย ก็จะไม่มี อีกเลยครับ ตั้งแต่ที่พ่อพงษ์ทำสวนมานะครับก็ใช่ว่าจะมีความสวยงามแบบนี้มาตลอดนะครับที่ผ่านมาพ่อพงษ์ก็เจอปัญหาเยอะแยะครับทั้ง โรค ทั้ง ปัญหาเรื่องน้ำนะครับแต่ว่าพ่อพงษ์ไม่เอามาเป็นปัญหาสำหรับในการทำสวนพ่อพงษ์อันไหนตายอันไหนไม่รอดพ่อพงษ์ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ตายก็ปลูกใหม่ครับ เพราะว่าพ่อพงษ์ไม่ได้ลงทุนมากมายในการปลูกเพราะว่าพันธุ์พืชอะไรต่างๆเนี่ยพ่อพงษ์ก็เก็บเองทั้งนั้นนะครับก็คือ พอเราปลูกไปแล้วเนี่ยมันแก่มาเราก็เก็บพันธุ์ไว้เมล็ดพันธุ์ไว้เองนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์เองทุกอย่างนะครับ อันนี้แปลงนี้นะครับพ่อพงษ์ก็คือปลูกเป็นแปลงหลักนะครับตั้งแต่ มีบ้านหลังนี้มานะครับพ่อพงษ์ก็ปลูกอยู่ปลูกกินของพ่อพงษ์ไปอย่างนี้แหละนะครับโดยที่คือรายได้เราก็มาจากทางอื่นนะครับเราไม่ได้มาจากการปลูกนี่นะครับสำหรับบางคนเนี่ยนะครับที่ พอมีที่ทางอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถแบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆปลูก ในครัวเรือนเราได้นะครับเพราะว่าการปลูกผักสวนครัวเนี่ย ตามริมรั้วริมบ้านเราเนี่ยนะครับมันช่วยได้จริงนะครับโดยเฉพาะในสภาวะที่เกิดโรคโควิดที่ผ่านมาเมื่อ ตะกี้เนี่ยนะครับที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับช่วยได้มากๆเลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับพ่อพงเองก็มาอยู่ที่นี่ได้18 ปีแล้วนะครับพ่อพงเองก็มีความภูมิใจในสิ่งที่พ่อพงทำ กับ ที่บริเวณนี้นะครับให้มันมีของอยู่ของกินนะครับเป็นแหล่งอาหารของพวกเรานะครับของครอบครัวเรานะครับ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่พ่อพงไม่ใส่สารเคมี 100% เลยครับ แล้วก็พ่อพงก็จะใช้ เดินทางตาม แนวของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเราไปตลอดครับ โดยที่เราจะยึดถือว่าพออยู่พอกินนะครับอยู่อย่างพอเพียงนะครับมันเป็นความสุขที่เราสร้างเองครับ คนอื่นมาสร้างให้เราไม่ได้นะครับเราต้องทำด้วยตัวเราเองนะครับ วันนี้พ่อพงษ์ก็เลย อยากจะ แบ่งปันให้คนอื่นได้เห็นบ้างว่าสิ่งที่พ่อพงษ์ทำมานะครับมันเป็นยังไงครับ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ หน้าสวนครัวของพ่อ ด้านกว้างนี่ก็25 เมตรครับ ส่วน ความยาว ความลึกนะก็ยาวไปหลังบ้านนะก็ตกไปที่70 เมตรครับ พื้นที่ทั้งหมดของบริเวณบ้านบริเวณสวนครัวของพ่อนี่ก็อยู่ที่ไร่เศษๆครับ นี่แหละพ่อพงษ์จะพาชมฝั่งนี้ก่อนนะครับ รอติดตามชมได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว